Algal Oil DHA ของ Auswelllife ในเด็กๆที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยเขาแนะนำให้เริ่มทานตั้งแต่ 2 เดือนเลย โดยการที่ตัดหางแล้วก็บีบใส่ลงไปในนมนะคะ แต่ว่าโดยอย.ของประเทศไทยเนี่ยแนะนำให้ทานตั้งแต่ 2 ขวบขึ้นไป ทานวันละ 1 เม็ดนะคะ หรือว่าเด็กๆ คนไหนที่ยังกลืนยาเม็ดไม่ได้นี่ก็สามารถตัดหางแล้วก็บีบใส่นมหรือว่าน้ำผลไม้ก็ได้ค่ะ ส่วนในวัยผู้ใหญ่หรือว่าคนท้องเนี่ยทานได้วันละ 4 เม็ดเลยนะคะ เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็สร้างสมองบำรุงสายตา และบำรุงระบบประสาทค่ะทำไมถึงต้องเลือก DHA ของ Auswelllife เพราะว่า DHA ของ Auswelllife เนี่ยเรามีมาตรฐานทั้งประเทศไทย และประเทศออสเตรเลีย Auswelllife เป็นแบรนด์ที่อยู่ในตลาดเนี้มา 10 กว่าปีแล้ว มันเป็นแบรนด์ที่มีความน่าเชื่อถือ โรงงานที่ประเทศออสเตรเลียของเราเนี่ยเป็น pharmaceutical grade ก็คือเป็นโรงงานที่เทียบเท่าการผลิตยาค่ะ เพราะฉะนั้นมีความมั่นใจได้มาก ๆ เลยว่า DHA ของ Auswelllife เนี่ยได้มาตรฐานและก็มีคุณภาพที่ดี นอกจากนั้นนะคะเรายังมีฮาลาลแล้วก็ในทุกๆล็อตการผลิตเราจะต้องมีมาตรฐานที่เรียกว่า COA ในการรับรองว่าการผลิตของเราได้มาตรฐาน ในเด็กๆที่แพ้อาหารทะเลนะคะ ก็สามารถทานตัวนี้ได้ด้วยค่ะ ผลิตจากสาหร่ายทะเลรสส้มทานง่าย แล้วก็ไม่คาวค่ะ รักลูกอยากให้ลูกฉลาด อย่าให้ขาด DHA นะคะ